บัดนี้เป็นครั้งที่36ตรงกับวันที่15ทันวาคม2568ข้าพระเจ้าในยนาทุสงเกล์อขอเป็นวาจาสาราพุทธมวล ทวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาได้เป็นอาจาริยบูชาในองาค์พระครวตปฏิเทราชองค์หลวงปู่สมเด็จหลวง,งปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชากินามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมโทนาในการสวดเสวยของข้าพาเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตาัยครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรนดาเนจรข,ของข้าพาเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกร่การสวดเสวยมุนต่อไป Pak tua cumnum te wada samanta caka wali suwana lakan satu te wada sa tamang mui rasa sa sunantu sa kami cak rupi kiri si kalatate jantaleki bimaneti peletir ya kami daluwa nakangane keo batui kete pumaja yang tu te wacala bisa miyaka kanta panaka di santasan ke yang muni wak lawat jata ng satang bomen tamasawa nakalua yang pa tanda tamasawa nakalua yang pa tanda tamasawa nakalua yang pa tanta mboswa namasakan seti kata. น้โมภะคะวะโตอะระหะโตสัมาสัมธัส a s น้โมภะคะ p a k ตอะร a หะโต s a มาสัมธัสสะนะโมด asa ะะะมาสัมัสบ่สะสัจากิริยาคาทานที่เมสานังกันอย่างพุตโธเมสันังวลังอีตินะสัจวัเจนะสติเมองตุสัพทานทีเมสานังกันอย่างทามเมสันังวลังอิตินะสัจวัเจนะสติเมอตุสัพทานทีเมสานังกันอย่งสังโฆเมสันังวลังอิตินะสัจวัเจนะสติเมอตุสัพทา บ่วาคุณิโกนัทติอันที่กางคาถามากรุณิโกนัทุอัายาัพปาริังบุเรนดาวาปามิัพปันโตสมุติมุตะมังอิตินาสัจเวะเชนามาหุนตุสัพุปัตถวามาคุ่นิโกนโทอิดายาัพปารีนังบุเรนาวาปามิัพปันโตสมุติมุตะมังอิตินาสัจเจวะเชนามาหุนตุสัพุปัตถวามากุ่นิโกนัทโสุขายาัพปารินังบุเรนดวาปลามิัพปัรโตสมุติมุตะมังอิตินาสัจเวะเชนามาวุนตุสัพุป มา maha มหาสมยัสโสเตวังนิสุตังอีกังสัมมังพากวะศักดิเยสุวิอารติกปิลาวตุสัมมิงมาวะณีมตาภิโกสังิณสติปะยามติภิกขุสติสติว่าอารติอีอีกังสังอียะโลกะตาโยยะเทวะตายะบุเยนะสันนิบาตเตตาเวเทวะขวัญดังสนายะภิกขุสังังยะอะดาโคเกตุนาสุตังวาสากังอีกานังเทวะนังอิธะตาโอสยันโหบกวะศักดิเยสุวิอารติกปิลาวะนุสัมมิงมาวะณี จาลุกาตาตุยเทวตายุเบยเนสเยนาสันติปิตาอุนติปักวันตังทัสนายาบิภูสังฆังจาอัยานุนัปะมะยัมปิเยนาสักวาวันุบาสังขมายามะอุบาสังขมิตาวะสะกวะสันิจิปจิกาตาปัสยามาติยาตาโคตาเทวตัสยานาปินนามาภาลาวาปิโสสัปชิตังวาบังภาสาลิยะภาสาลิตังวาบังสามิตรยะวิวะเมวะสุดาวาสิสุเทวิสุ อันเลยตาภควาตูปุรตปัตุราหังสวัะคตะิวตะบาวันตางกิวติตะวัยกามันต่างกังสุเอกามันตันที่ตะคเอกติวตะควานตัวสันติกมังกตังอาไปสิมาสามีอยู่บางวันาสามิงเทวะกายาสามะาคาตาคาตามายิมังสามะสามันทักทักิตายิวะอาปัาสิตัสังังติยะตะคะปาตวะตควันตวสันติกมัง ကတံငါပါစေတာလပေကဝောသမသမသာဟံဆိုจิตတံအတာနောโโชမังကังสุสาสาลတိวณิตานิခาย ेत เอตวายอินทรียานิล akkhan เตปฏิตาเต ตถาโกอบาละเทวดาปคอโดสนิเกมังคะตะกถังอภาสิเสตะวัคีลังเสตะมะปะลีขังยินทั้งที่ยังหัวเจ้าไม่มีชาติเจตญาณเตโสตาวิมายามะลาจะคุมาตาสุรันตาสุโสนะขันติยาตะโกอบาละเทวดาปคอโดสนิเกมังคะตะกถังอภาสิอิเยยิปุตตัสอนคตะอาศีนะติกะมิสันนิยะปะยาพุมิใหม่มนุษยังเทียงเทวะกายังปะลีปะลีสันนินิอะตะโก Bhagava พิงวะมันติเสอิเยปุเยนะปิกะเวตะสาสุโลกะตะตุโสติสุเทวดาสันนิปะติดาวินิตะถากะตังทัสสะนายาปิโกสังฆังญา เยปิเตปิกาวัยอ้ไสุวติธรรมทานังุสมาสัมพุทธสัมพิภวนตานังอิตาะมยิวัวัน่าทตาทตาสุสยตปบเมยังอิา l i เยปิเตปิกาวัวิสณนะทานคาตามันทานังุสมาสัมพุทธสัมพิภวนตานังอิตามะละมยิงวัิวัดศสนาิีติตาปาวิเสยตับเมยแงอิา lagi ียคิสามีปิกาวเทวะยานังนามนิสามิปิกาวเทวะายานังนามนิติสามีปิกาว เกวายาน่ามานตังสุนาราสาุกังมานาศิกาลุังมิตวังพันติโคตปิโกปะวาตุปจัสโสภะกวายเตาปจัสสะกวายเตาทาวุจสิโลกมานุกัิยทัพุมาตัสิตายสิตาคิริกัมปะลังไปตันตาสมัยตาปุสุสีอาสลีนาโลมาอังสัมิสัมปุนาอุตมานาสาสุทาวิกัสนามาวินาปิจูปัสสติยะตามวมานิกาปิลาวตาวิตัตัวมันใจสัตวสาวเกสัตยนิรเต Dewa kaya api kata tiwi jana tapi kewote jawa maka nusuh tabu sasa nang pesan batu ya nang nang om nang tasa nang api sata mantang kusasa ngata sata ling sata ngiki sasa nang hama nusa nang mantang suhu api nang taman tang sapa abu sa ahun tap ngapi nia ya wawa kita wana cakumata tu manda sata sama kesa tani gati Dewa kaya Abi kata Dewi jangan tapi kau ye wong kita isani misi lain ya nunggu sasa sasa wai wai maka bila watawa wah di timan tuh sate man ya sani nih taman api kamu bikin sami sasa sasa iya mama tanya kana tapi nih nih di timan sani taman api kamu bikin sami

mo tama na bi kamo bi kulang sa meeting ko bilo sa kay ko we sa ni wis nang bin nang sa ta sa sa ya kana pa ilu sa ko bilo sa kay ko so pa sa meeting wala po ima kali sa sa ta to ta to sa sa pa pa nang ati sa ya sa ni do mo da sa bawo na naman mama wala di man to so di man to wa na wa sa ni no mo tama na bi kamo bi kulang sa meeting tingnan nang Takinan nang la video ta sa sa te kumpanan nang sa ni do po ta da sa ba na na mama hindi man daw sa timan daw na, man daw na tani, na umunta, manabi ka mong bigo ng kami, tingnan nang. Kasi matya di sang, nasa wilo pa ko, man sasabay na kanang at ipati, mga kaya siya saan, dito po tapit at sa bawoy na naman man pala. Hindi man daw sa timan daw na, man daw na tani, na umunta, manabi ka mong bigo ng kami, tingnan nang utalan siya di sang, nasa kuwilo at ipati, mga kaya siya saan, dito po tapit at sa bawoy na naman man pala. Hindi man daw sa timan daw na, man daw na tani, na umunta, manabi ka mong bigo ng กุลิมาทีสังทาตาโตัจฉิเนนะวิยวะโกปะชิเมนะวิรูปะโกกุเวโลธานาธิสังจัตตารุเตมาลสาสัมปันนาจตุวติสาธัตถะลมะนาตังสุวะนิกะปิลัพตะเวเอสะมยามิโนทาสาอะกุวัจานิกาสะธัมมายะโกเตตุวิเตตุวิปูชะวิปุทธะสาจจะธานโนกามาเสโตยะกินุมันตุนิมันตุจะปะนาตุปะมาญโยจัตติวะสุโตจะมะตายะกินทาสิโนจะรันธะโพนาโหฬราชะสนุสัมวา Ah, na bayasin ko siya, watin so, yeah, ko siya, kaya kaya tatay, di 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 di, kaya lang sa ano kanta pa, pa sa so, nga, sa nga lato, mo tama nabi ka uh, mabigyan ng samin, di mana nga tako napa, napa sana ka sa nga tasa kakampala sa tala sa tala nga ka sa nga yadipi, iyan mo ako nakayasan din o, e ako, samin, so, uh, so, so, um, di ยานาคาลาสซสาสังอรันติทิพปาติชาปะคีวิสุตตาจักเวไยยะสัตว์นัมชาปตาจิตาลาสุปนาอิติเดชาณังอวายันตาชานาคาลาสานามสิสุปนาโตเขมามักกสิปุตธสนาอิวาจายุบวายันตานาคาสุปสุปนานาสลาณ์นัมังคังสุพุตังสิตาวสิลัตินะสมุตังอสุลัติตา ปาราลวกสาวมาเสด็จที่มันตัวยาสันีนกาลกัญชามาบิสมารสุลาจานะเวคัสสาวิปจิติสุจิติจักพาลาตุมนัามุจิสังหฆสตั์จัปุริปุตานังสเปวิโรเานามากัสนัยิจาวังปัลิงเสนังลาวุมาตะมุบะคามุนสามยุทธานิปันันเติิกรุนังสามีดีมานังอาปูจักเทวาปทวีจัติโชวายุตถาคมุนวาลูนาวาลูนาเทวาโสโมใจยาัสสะสะ sa ngamit aka nu na kai ka ngaku ti wayasan ni no dase deta sataka ya sapena tawani no iriman do so ti mantawana wandu ya san ni no madamana abi kamong bi gunan kami ding wanang wedo jat tiwa swadi cha samang cha tuwe yamang cha tan so mimi san deva tan tama kubulakita suyan su bani san tiwa suya makubulakita nakanda ni bulakita wa kumatawa lakawa su nang ma samosek ตัวสักวันก็พูดยนทัตตัวทัศเดียร์สัตว์อะยสับยืนนี่ว่านี่หนูที่มันตัวสิมันตัวนั้นวันตัวยังันย์หนมัาวหนาหน้าปีกมันปีกมนยังสามีทีมันนั่งหาตะคูสอาปุเรยวาสารมาคิสิขาดีว่าอะไรทีจะกาจลอยจากจาวมาบุบานนี่ปลาสีนแล้วันุนาสารธรรมธรรมาจารจุดตาจะนีสกาสูเลยยังรจิรังอาคุอาคุวันวัน วาสนาเนสีโนทัศเสตทัศทัสต่างกายสปินาตวานิโนอิติมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาสันนิโนมดามานาบิโกมบิโังสมมิิวานังสมานามาสมานามุสัมมนุสุตมากิปัติขิทาปุสิกังอาคุอาคุมานุปุสิกังอาทาโคฮาลาโยเทวาหีจัลโลยิตาวาสีโนบาละคามาบาละคังอาคุเทวายาสันนิโนทัสเสตทัสต่างกายสปินาตวานิโนอิติมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาสันนิโนมดามานาบิโกมบิโังสัมมิจวานัง ส ah ุขากาลุมาลุนาโหเวคานาสาสังหาโอทาตะคังหาปะโมคาโคเทวาวิจักนาสตัมมตาลักขจามิจักกายยาสีโนท่านายังยังอาคาปัสโนโยติสามีวาสเตนะเสดเดตาสตางคายังสเบนยธรวมนิโนอิริมันโตสิริมันตวรนาโอเทยัสเนนุโมตะมานาบิกมุงบิลังสัมมิทิมนังเคมียะตุสิตายะมากระทังกายยาสีโตสัมพิตากาลามาสิตายโสตินามัญเชสา นิมาตินโนตักวตัคุบานานิมิตาตัสเซตีตัสอากายสเปนันตาวานิโนอิติมันตุสอิตมันตุวานาวันตุเรศานิโนมต้ามาณบิโกมุปิลังซามิทิมันนังคันเซตีวัยนิกายสเปนันตาวานิโนนาแมนวาเยนาคันซูเนจันเยซาติซาสังอาบาุสาตามาคิรังโอคานินามานาซวันตะเคมุกดาลังนาคังจันตังวาสิตาติตังสุปมาบาลาโตจับปุตตาอิธามาโตสังอาสานาคุมาโลติโสจาศุบกาซามิทิมันนัง Sa sapa malu ma pamapi tita tiupa penuh setimatopi sama kayu yasin situ tase tahi selangaku banjir kama sawatino tisan cama cato hakaangan itu waliwan itu diajak sapi apikati sendiri tibi sapa makin malasina apikami bangsakanasa manci yang indah kanata pantai tala sini mata matuwo samanta padi wali nama bomo jeda kutinang ite datama senu kanasi nangapi saji pani nadala macak salang katawanat kelawang yahat bau